နံပါတ်8နံပါတ်8နံပါတ်8လက်နေပြီလား
อ่ะ
သမီးတက်တာမတော့ကြလေ
อืม
တော်တော်သမီး
မမမခေါ်နေတော့မင်းစားလို့ဗမာလည်းပြောရ
သမီးတက်တာ
อ่ะ
พูดภาษาพม่าเหรอคะ
อืม อืม
ဒါဂျေဒီရှိဝေတာကုံတာချီလိတ်ကဖြစ်ပါတယ်ဒီအခုရောက်နေတဲ့နေ့နံတောက်ကတနင်္ဂနွေတောက်ဖြစ်ပါတယ်
မလိုက်ပါမလား
အဲနင်မပြောဘူး
သမီးပြောရလေအဲ့ဒါမပြောလိုက်တော့သမီးတော့မယ်
อันนี้วันจันทร์ค่ะဒါအခုရောက်နေတာတနင်္လာတောင်ဖြစ်ပါတယ်မွေးနေ့တနင်္လာပါ
หมดแล้ว
ค่ะ อันนี้มีวันพุธด้วย
ทำไมน้อยทำไมน้อยกันอ่ะ
มีด้วยวันพุธ
ทำไมพูดน้อยจังอ่ะ ว่า
ภาษาพม่านี้ง่ายๆกันค่ะ
ถ้าไหว้แล้วได้โชคลาภอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโชคลาภอะไรนี่ก็เหมือนกับคนไทยเลยค่ะมีโชคมีลาภแค่นี้ค่ะ
เออ อ้าว เดี๋ยวพยักหน้าแล้วก็พูด เฮ้ยทีนี้เดินเดินถอดรองเท้าแล้วไม่ร้อนเหรอ
ที่เฟิร์นไม่เคยร้อนเลยค่ะแต่ร้อนเท่าไรเฟิร์นไม่ร้อนเลยค่ะ
หืม เออแปลกนะ
ค่ะ
เออ
เจดีย์นี้ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ไม่ อืม แล้วคนนี้เขาทำอะไรอ่ะ
อันนี้เขาก็มาอยู่ประจำนี้แหละค่ะ
คนเดิน เปิดน้ำมาคอยเปิดน้ำมา เปิดน้ำให้เต็มมา
ค่ะ
นั่นฝรั่งไหมนั่นอ่ะ ฝรั่งพนุ่งผ้าอย่างเงี้ย
เขาไม่ให้ใส่สั้นค่ะ
เหรอ
ถ้าใส่สั้นมาก็เขาให้ใส่ผ้าแบบนี้
อืม
ကြာတာပတေးကတော့ကြွက်ပေါ့နော်ဒါယာဟူလည်းစင်မယ်ဗုဒ္ဓဘူးလည်းစင်မယ်။